วันนี้ดอกตูมเลยค่ะ สวยมากค่ะ เมื่อวานก็ดูสวยดีนะคะ แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เนี่ยมาดูใกล้ๆค่ะ โอ้ วันนี้บานสามช่อนะคะ นี่ช่อนี้ก็สวยค่ะ สวย โอ้ วันนี้ดอก เอ่อ ช่อใหญ่มากนะคะ ช่อตูม วันนี้ท้องฟ้าสลัวสลัวค่ะ ไม่ค่อยจะเป็นสีฟ้าเท่าไหร่นะคะ วันนี้ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาเทาชมบรรยากาศรอบสวนค่ะ เช้านี้นะคะ นี่นางเอกของเรานะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ ดูตาเปล่ายิ่งสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนสามช่อค่ะวันนี้ยังแจ่มเลยนะคะ แจ่มมาก เดี๋ยวจะเซลฟี่กับดอกพุดตานหน่อยนะคะแล้วก็มีตูมนะคะ มีตูมเรื่อยๆค่ะ เตรียมบานพรุ่งนี้โอเคค่ะ อืม ดอกสวยมากค่ะ สวยงามค่ะ ใครอยากถ่ายรูปเซลฟี่ก็มาที่สวนเลยนะคะ มาถ่ายกับดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ ละมุนมากโอเคค่ะ